คือช่วงแรกที่ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกทำสิ่งที่สนใจเป็นหลักจนวันหนึ่งมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้สะดุดเลยก็คือในคอมเมนต์มีคนถามว่าพี่มินคะคอนซีลเลอร์ใช้ยังไง อันนั้นแบบทำให้สะอึกเลยว่าเรากำลังสอนอะไรไม่รู้ที่คนดูไม่รู้เรื่องอะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อมินนะคะสมัชญา อัศวนิเวศชื่อมินหรือว่าเรียกว่า mintchyy ก็ได้ค่ะตอนนี้เป็น beauty blogger อยู่ตอนนี้เริ่มทำ YouTube มาได้เกือบห้าปีแล้วค่ะ เอาจริงตอนที่ทำตอนแรกเลยคือทำเล่นๆมากๆเลยแต่ว่ารู้สึกว่าชอบแต่งหน้ามากๆแล้วก็ชอบดู beauty blogger ในสมัยนั้นมากๆจนอยากทำคลิปของตัวเองออกมาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังเรื่องวิวเลยค่ะเพราะว่าเริ่มทำตอนแรกแล้วก็คิดว่าคน sub ยังไม่เยอะคนก็อาจจะยังเห็นคลิปเราไม่มากแค่ได้ทำออกไปก็ตื่นเต้นมากแล้วเราก็ลงโปรโมทใน ไอ จี อะไรแบบนี้คือไม่ได้คาดหวังว่าตัวเลขต้องเท่าไหร่แต่ว่าพอเห็นวิวมันขึ้นมาหลายพันในคืนเดียวอ่ะมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากมันจะรู้สึกแบบทำไงต่อดีทำไมคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้อะไรแบบนี้ค่ะ แนวทางการทำคอนเทนต์ในตอนนั้นต่างจากตอนนี้มากๆเลยค่ะเพราะว่าแต่ก่อนวงการ beauty จะเป็นอะไรที่ส่วนใหญ่จะเน้นรีวิว product เป็นตัวตัวจะพูดถึง product เป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในปัจจุบันก็จะมีการแฝงไลฟ์สไตล์เข้ามามากขึ้นเยอะอยู่ค่ะ คือช่วงแรกที่ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกทำสิ่งที่สนใจเป็นหลักตอนนี้ชอบแต่งหน้าแนวนี้แต่งเยอะขึ้นแต่งยากขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นไปเรื่อยจนวันหนึ่งมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้สะดุดเลยก็คือในคอมเมนต์มีคนถามว่าพี่มินคะคอนซีลเลอร์ใช้ยังไง อันนั้นแบบทำให้สะอึกเลยว่าเรากำลังสอนอะไรไม่รู้ที่คนดูไม่รู้เรื่องอ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันต้องย้อนกลับมา basic ให้หมดเลยตอนนั้นมินก็เลยย้อนกลับมาทำวิธีลงรองพื้นคอนซีลเลอร์แป้งอายแชโดว์เขียนคิ้วทุกอย่างสอนใหม่หมดเลยแล้วก็แต่ละคลิปคือจะพูดเทคนิคแบบละเอียดมากๆให้ไม่ว่าคนจะแต่งหน้าเป็นหรือไม่เป็นก็ดูได้ซึ่งมินว่าอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่มินปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยจากช่วงแรกที่จะไม่ค่อยได้อธิบายเท่าไหร่เพราะบางทีก็คิดว่าเออเขาน่าจะรู้อยู่แล้วมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอยู่หลายคนที่ยังต้องการความช่วยเหลือในด้านนี้อยู่ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาว่าเราต้องทำอะไรที่คนดูเข้าถึงได้มากๆค่ะ สำหรับมิ้นเลยมันคือการเข้าใจคนดูมากๆคือมิ้นจะพูดถึงการเป็นตัวเองแต่ว่าการเข้าใจคนดูก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าเขาตั้งใจกดเข้ามาดูเราเราก็ควรทำเพื่อเขาเหมือนกันมิ้นก็จะคิดว่าคนที่ดูมิ้นน่าจะเป็นคนประมาณไหนอายุเท่าไหร่มีงบประมาณไหนแล้วเราต้องทำคลิปแบบไหนเขาถึงจะรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็เอาไปทำตามได้อะไรแบบนี้ค่ะมิ้นว่ามันคือการต้องเข้าใจคนดูมากๆว่าเขามีไลฟ์สไตล์แบบไหนค่ะ มิ้นเป็นคนที่ตอบทุกคอมเมนต์เลย มิ้นอ่านทุกคอมเมนต์แล้วตอบทุกอันเพราะมิ้นรู้สึกว่าเวลาคนเข้ามาคอมเมนต์น่ะเขาก็คงไม่อยากคุยคนเดียวเขาก็คงอยากให้มีคนคุยกับเขาเพราะฉะนั้นมิ้นเลยชอบที่จะตอบทุกคอมเมนต์ไม่ใช่แค่ใน YouTube แต่ใน ไอ จี ในทุกที่มิ้นพยายามจะตอบให้ได้มากที่สุดจะทำให้ได้เห็นความคิดเห็นของคนหลายๆคนบางทีเขาก็แนะนำมาหรือบางทีเขาก็ถามมาเราก็จะพอรู้แล้วว่าตอนนี้คนต้องการอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ วิธีรักษามาตรฐานของมิ้นก็คือเรื่องภาพเสียงก็เกี่ยวอย่างเสียงนี่คือต้องดีมากแล้วก็จะจัดไฟตลอดแล้วก็เรื่องภาพนี่ก็คือจะไม่ให้คุณภาพตกบางทีก็จะเพิ่มกล้อง insert มาอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้มันน้อยไปกว่านี้เพราะว่าเวลาคนดูคลิปแต่งหน้าก็จะอยากเห็นชัดๆว่าตรงคิ้วเราเขียนยังไงตาเราเขียนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะนี่ก็เป็นการรักษามาตรฐานอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราสอนเทคนิคอะไรไปเรื่อยๆเราก็ดึงเทคนิคนั้นมาจากตัวเองเหมือนพอเราสอนไปจนหมดแล้วถ้าเราไม่หาความรู้เพิ่มเติมเราก็ไม่รู้จะสอนอะไรต่อแล้วอันนั้นก็คือเราต้องหาความรู้เพิ่มเติมอีกแหละเพื่อให้เราสามารถทำคอนเทนต์ต่อไปได้เรื่อยๆแล้วคนก็จะยังคงอยากเรียนรู้จากเราค่ะ สำหรับมินมินรู้สึกว่าถ้าเรามีคลังความรู้อยู่ในตัวเนี่ยมันก็จะทำให้ต่อยอดไปได้ไกลมากเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะทำคอนเทนต์ออกมาเยอะๆอะเราอาจจะเอาเวลานั้นไปศึกษาหาความรู้ก่อนก็ได้ให้มันแน่นๆเลยให้สักห้าปีเลยก็ไม่เป็นไรให้เราเซียนที่สุดแล้วค่อยกลับมาเริ่มเริ่มแบบมีความรู้เต็มที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สายเกินไปนะเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็มี YouTuber ที่เพิ่งมาเริ่มได้หกเดือนแล้วก็พุ่งขึ้นมาเลยเกิดจากการที่เขาไปเป็น skincare specialist มานานมากอะไรเงี้ยแล้วเชี่ยวชาญในด้านนี้มากแล้วพอเริ่มทำ YouTube ปุ๊บเขาก็ปุ้ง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 มีแต่คอนเทนต์ที่ดังๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะก็เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาเวลาไปศึกษาหาความรู้ก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่าสูญเสียความเป็นตัวเองในขณะที่เรากำลังขึ้นไปเพราะว่ามันมีสิ่งที่ทำให้เราเขวได้ง่ายมากจากทั้งคอมเมนต์แล้วก็ feedback ต่างๆคือเราต้องรักษาความเป็นตัวเองไว้ให้ได้เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปได้แบบไม่เป็นตัวเองมันจะอยู่ได้ไม่นานเพราะมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆแล้วเราก็จะไม่ชอบตัวเองด้วยค่ะ